สัญชาตญาณกับลางบอกเหตุ จับสัญญาณภัยพิบัติจากธรรมชาติ สู่การจับตาจากห้วงอวกาศ ภูมิปัญญาการเตือนภัยในแต่ละท้องถิ่น มักมาจากความช่างสังเกต ช่างจดช่างจำ และเล่าขานต่อๆกันมา จนกลายเป็นความเชื่อโบราณที่ยังไม่มีการเชื่อมโยงกับหลักทางวิทยาศาสตร์ หากหลายต่อหลายครั้ง การสืบต่อความเชื่อเป็นทอดๆนั้นกลับสามารถช่วยเป็นเกราะกำบัง ช่วยปกป้องชีวิตและทรัพย์สินได้อย่างดี จนทำให้เหล่านักวิทยาศาสตร์ พากันร่วมไขปริศนาเหล่านั้น ทำให้สัญชาตญาณเหล่านั้น ได้รับการถ่ายทอด และปูพื้นฐานความรู้ ผสมผสานวิทยาศาสตร์หลายแขนงเข้าด้วยกัน ทั้งด้านภูมิศาสตร์ สิ่งแวดล้อม การเรียนรู้พฤติกรรมของสัตว์เป็นต้น ดังที่ชาวยุคเบบี้บูมหรือชาว Gen X จะคุ้นเคยกับคำเตือนโบราณที่เล่าขานต่อกันมาว่า ยามใดที่เห็นมดขนไข่ ไม่นานนักฝนจะตกหนัก ฟ้าจะคะนองแรง ซึ่งกระบวนการทั้งหมดทางธรรมชาตินี้ ล้วนอธิบายได้ตามหลักวิทยาศาสตร์ นั่นคือมดเป็นสัตว์ที่มีโสตประสาทในการรับความรู้สึกได้ดีกว่ามนุษย์มันสามารถใช้หนวดประหนึ่งเครื่องตรวจวัดความชื้นในอากาศได้อย่างดี หรืออีกหนึ่งในโศกนาฏกรรมที่หลายท่านคงยากจะลืมเลือน เสมือนฝันร้ายครั้งใหญ่กับเหตุการณ์ธรณีพิบัติภัยสึนามิ ในมหาสมุทรอินเดียเมื่อวันที่ 26 ธันวาคม 2547 ในช่วงสถานการณ์คับขัน โหดร้ายรุนแรง อาจทำให้ผู้คนมองข้ามสัญญาณจากธรรมชาติพยายามเตือนล่วงหน้า ต้องศิโรราบมอบชีวิตให้กับพลังทำลายล้าง ที่มีแรงมหาศาลเหลือคณานับ หากในวิกฤตนั้นได้ปรากฏสาวน้อยชาวอังกฤษวัย 10 ขวบ ที่น่าทึ่ง นามทิลลี่สมิธ ที่ได้รับการถ่ายทอดความรู้พื้นฐาน เกี่ยวกับอันตรายจากน้ำทะเลที่ลดลงอย่างรวดเร็ว ซึ่งเป็นสัญญาณจากธรรมชาติที่จะเกิดคลื่นยักษ์ในวิชาภูมิศาสตร์ของโรงเรียน สาวน้อยจึงรีบเตือนพ่อแม่และผู้คนที่อยู่ใกล้เคียงทันที ทำให้สามารถช่วยเหลือผู้คน ให้สามารถไปอยู่ในที่สูงที่ปลอดภัยได้ทันกว่า100ชีวิต จากหลายๆสัญชาตญาณหรือการช่างสังเกตนี้เองที่ทำให้เหล่านักวิทยาศาสตร์หลายสาขาได้พยายามศึกษาค้นคว้าและรวบรวมปรากฏการณ์หรือสัญญาณที่ผิดปกติ อันจะเป็นลางบอกเหตุหรือเตือนภัยธรรมชาติล่วงหน้าและเชื่อมโยงกับองค์ความรู้ทางวิทยาศาสตร์เพื่อจับสัญญาณความผิดปกติโดยเฉพาะด้านภัยพิบัติรูปแบบต่างๆ จิสด้าจึงได้รวบรวมสัญญาณต่างๆและอยากชักชวนพี่ๆน้องๆมาลองทำความเข้าใจแล้วลองหาความสัมพันธ์หรือลองเชื่อมโยงกับเทคโนโลยีดาวเทียมไปด้วยกัน 1. ท้องฟ้าเป็นสีเขียวครึ้ม หากเห็นท้องฟ้าเปลี่ยนเป็นสีอมเขียวนั่นแสดงว่าพื้นที่นั้นจะเกิดพายุฝนที่มีลูกเห็บขนาดใหญ่ ฟ้าคะนองลงกรรโชกรุนแรง จนอาจถึงระดับที่เกิดพายุทอร์นาโดได้ดังนั้นควรหาที่หลบทันที 2. ผมชี้ตั้งชัน หากเกิดพายุฝนฟ้าคะนองในพื้นที่อันตรายจากฟ้าผ่า ยังคงเป็นสิ่งที่ผู้คนยังมีความหวาดกลัวและหวาดระแวง การก่อเกิดของฟ้าผ่าจะมีขึ้นหลังจากที่ประจุไฟฟ้าจำนวนหนึ่ง ก่อตัวระหว่างก้อนเมฆและท้องฟ้า จนบางครั้งสามารถทำให้รู้สึกถึงพลังการสะสมได้ จนบางคนเส้นผมและขนตามร่างกายตั้งชัน บางครั้งมีความรู้สึกแสบคันตามร่างกายจนถึงการได้ยินเสียงรบกวนเบาๆตามเครื่องประดับโลหะในร่างกาย หากรู้สึกถึงอาการอย่างใดอย่างหนึ่งตามที่กล่าวข้างต้น ให้รีบหาที่กำบังที่ไม่ใช่การหลบใต้ต้นไม้ให้เร็วที่สุดเท่าที่จะทำได้ หรือหากไม่มีที่สามารถใช้หลบกำบังเลย ก็ให้รีบหมอบต่ำเอามือปิดหูและสัมผัสพื้นให้น้อยที่สุด นอกจากนี้ให้ทิ้งเครื่องมือหรือเครื่องประดับโลหะในตัวหรือใกล้ตัว รอจนสัญญาณตามร่างกายเริ่มบรรเทาแล้วค่อยรีบออกจากสถานที่นั้นทันที 3. ลมกรรโชกแรงฝนตกหนักและความแปรปรวนบ้าคลั่งของทะเล สัญญาณเตือนล่วงหน้าการเกิดพายุขนาดใหญ่และทรงพลังที่สุดอย่างเฮอริเคนไซโคลนไต้ฝุ่นทุกที่ทั่วโลกจะมีสัญญาณที่คล้ายคลึงกัน นั่นคือความกดอากาศลดลงอย่างกระทันหันการเปลี่ยนแปลงทิศทางและความเร็วลมอย่างกระทันหันฝนตกหนักลมกระโชกแรงคลื่นลมทะเลแปรปรวนรวมทั้งพฤติกรรมที่ผิดปกติของเหล่าสรรพสัตว์ท้องถิ่นต่างๆนกแมลงหรือแม้แต่ปลาจะพากันตื่นตระหนกและทิ้งที่อยู่อาศัยกันอลหม่าน หากเห็นสัญญาณเหล่านี้ ให้เตรียมพร้อมและปฏิบัติตามการแจ้งเตือนของรัฐบาลอย่างเคร่งครัด 4. การอพยพของสัตว์จำนวนมาก การเคลื่อนย้ายอพยพของสัตว์จำนวนมากอย่างกระทันหัน จะมีการบันทึกไว้ในประวัติศาสตร์ เกี่ยวกับเหตุการณ์แปลกประหลาด และภัยพิบัติทางธรรมชาติทุกยุคทุกสมัย โดยเฉพาะก่อนเกิดแผ่นดินไหว เหล่าสรรพสัตว์ครึ่งบกครึ่งน้ำ สัตว์เลี้ยงลูกด้วยนม นก แม้กระทั่งแมลง ต่างพากันหนีด้วยความอย่างตื่นตระหนก อันเป็นสิ่งที่ธรรมชาติได้มอบ ให้มีอวัยวะที่สามารถรับสัมผัสพิเศษ ได้อย่างละเอียด จนสามารถมีสัญชาตญาณและสั่งการ จนเกิดพฤติกรรมการเอาชีวิตรอดได้ดี หากได้เห็นหรือได้ยินเกี่ยวกับการอพยพของสัตว์จำนวนมากจนผิดปกติ เกิดขึ้นนอกฤดูกาลหรือผิดจากพฤติกรรมตามปกติ จงตั้งสติให้ดี ให้สมมุติสิ่งที่เลวร้ายที่สุดที่อาจเกิดขึ้น และวางแผนดำเนินการที่เหมาะสมในแต่ละเหตุการณ์และสถานที่โดยเร็ว 5. ฝูงสัตว์ล้มตายจำนวนมาก การล้มตายของสัตว์ต่างๆอย่างกระทันหัน โดยเฉพาะบนพื้น บริเวณใกล้แหล่งน้ำ หรือปลาตายในน้ำจำนวนมาก ล้วนบ่งบอกถึงสัญญาณอันตรายที่อาจเกิดจากการรั่วไหลหรือปนเปื้อนของสารเคมี ชีวภาพ กัมมันตภาพรังสี แบคทีเรียที่เป็นอันตรายหลายชนิด สามารถพบได้ในน้ำจืดและน้ำเค็ม หรืออย่างอื่น จงอยู่ให้ห่างทั้งแหล่งน้ำซากสัตว์ หรือแม้แต่อย่านำน้ำหรือซากเหล่านั้นมาบริโภคเด็ดขาด เพราะสารเคมีที่เป็นอันตรายส่วนใหญ่จะระเหยอย่างรวดเร็ว และบางชนิดยังสร้างผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมได้ยาวนาน ไม่ว่าจะเป็นไอระเหยที่เป็นพิษ การเกิดฟอง และการเปลี่ยนสีเป็นต้น หรือปรากฏการณ์นี้ก็อาจเป็นไปได้ ที่จะเกิดการปะทุของภูเขาไฟใต้ทะเลหรือใต้น้ำ แล้วปล่อยก๊าซใต้ดินจนดึงออกซิเจนออกจากน้ำ จนทำให้น้ำมีสภาพเป็นกรดอย่างรุนแรง ทำให้ปลาและสิ่งมีชีวิตอื่นๆในน้ำตาย ดังที่เคยปรากฏในฉากภาพยนตร์ที่เกี่ยวกับภูเขาไฟระเบิดเช่น ดันเต้สพีค ที่ฉายเมื่อปีพ.ศ. 2540 เป็นต้น 6. กระแสน้ำที่ลดลงอย่างรวดเร็ว น้ำในมหาสมุทรลดลงมากอย่างรวดเร็วและกระทันหัน เป็นสัญญาณว่ากำลังจะเกิดคลื่นยักษ์สึนามิ ซึ่งสึนามินี้อาจจะยากต่อการสังเกตหรือเฝ้าระวังจากระบบติดตามแผ่นดินไหวที่เกิดขึ้นบนพื้นมหาสมุทร แต่สัญญาณที่บ่งชี้ชัดที่สุดคือการลดระดับของน้ำอย่างมหาศาลและรวดเร็ว ก่อนจะเห็นคลื่นเคลื่อนที่อย่างรวดเร็วพร้อมกับเสียงดังคำรามมาแต่ไกล หากคุณเห็นปรากฏการณ์นี้ จงอย่าเสียเวลาแม้แต่เสี้ยววินาทีเดียว ให้เร่งรีบอพยพขึ้นที่สูง แม้ว่าจะยังไม่มีการเตือนภัยสึนามิก็ตาม อย่ามัวรอคำเตือนอย่างเป็นทางการ การโทรการเตือนหรือเสียงไซเรน เพราะนั่นหมายถึงชีวิต 7. ลักษณะและรูปแบบของคลื่นตัดไขว้กัน หลายท่านคงอาจจะคิดว่าเป็นไปได้หรือ ที่เราจะพบเจอระลอกเกลียวคลื่นซัดตัดกันเป็นมุมฉากแถวชายฝั่ง อาจจะยากที่เราจะได้ประสบพบเจอ แต่ถ้าพบปรากฏการณ์ที่คลื่นตัดกันจนคล้ายแนวสี่เหลี่ยมข้าวหลามตัดเมื่อไหร่ ขอให้มีสติและรีบอยู่ให้พ้นน้ำ เพราะนั่นคือสัญญาณที่ธรรมชาติกำลังบอกเราทางกายภาพว่า มีกระแสน้ำที่รุนแรง และรุนแรงที่จะกระชากเราออกทะเล ปรากฏการณ์นี้เกิดขึ้นจากการเปลี่ยนแปลงของลมที่พัดรุนแรง จนทำให้มวลของน้ำเคลื่อนที่ จนเกิดคลื่นในแนวตั้งฉากกับคลื่นของมวลน้ำอีกส่วนหนึ่งในบริเวณใกล้ชายฝั่ง จนทำให้เกิดกระแสน้ำที่มีพลังความแรง ถึงขั้นที่สามารถทำลายเรือได้ ขนาดเรือยังไม่สามารถต้านทานได้ แล้วร่างกายมนุษย์เราล่ะ จงอย่าได้ดูแคลนพลังทำลายล้างนี้ จงหลีกหนีให้ห่างจะปลอดภัยที่สุด 8. กลิ่นไหม้และกระแสลมร้อน ยุคสมัยนี้เป็นยุคสมัยของการสื่อสารที่รวดเร็วฉับไว สมเป็นยุคแห่งเทคโนโลยี ระบบการเตือนภัยล่วงหน้า มักจะเป็นที่พึ่งพาข้อมูล การแจ้งเตือน และการแนะนำวิธีปฏิบัติตัว แต่สัญชาตญาณอันเป็นระบบเตือนภัยพื้นฐาน ที่ติดตัวมนุษย์มาแต่กำเนิด ก็ยังคงสามารถเป็นที่พึ่งในการรักษาชีวิตรอด จากสถานการณ์ฉุกเฉินจากธรรมชาติต่างๆได้อย่างดี ขอเพียงแค่ทุกท่านไม่ประมาท และมีสติอยู่เสมอ ดังเมื่อยามใดที่ได้กลิ่นไหม้ในระดับรุนแรงที่มาตามสายลม สัมผัสความร้อนที่มาตามสายลม ให้คุณมองหาหมอกควัน ฝุ่นละอองหรือขี้เถ้า ที่อาจมีลอยมาตามกระแสลม รวมทั้งสังเกตการอพยพดิ้นรนหนีหาที่หลบภัยของสัตว์น้อยใหญ่ นั่นหมายถึง สัญญาณการเกิดไฟไหม้หรือไฟป่า ที่อยู่ไม่ไกลจากตัวท่าน จงตระหนักเสมอว่า ไฟสามารถเผาผลาญพื้นที่และลุกลามได้อย่างรวดเร็ว หากพบว่าอยู่ในทิศทางลม ให้เร่งอพยพและหาสถานที่ปลอดภัยทันที 9. ต้นไม้ที่คดเคี้ยวและโค้งมน กลุ่มต้นไม้ที่บริเวณโคนมีลักษณะโค้งมน จนคล้ายกับเครื่องหมายอัญประกาศเดี่ยว ต้นไม้ที่เติบโตมีรูปทรงเช่นนี้ สามารถใช้เป็นหลักฐานแสดงการเคลื่อนตัวของดิน ที่เกิดจากแผ่นดินถล่มในบริเวณนั้นๆ นั่นชี้ให้เห็นว่าในพื้นที่นั้นๆ เคยเกิดดินถล่มมาก่อน และอาจยังคงเป็นพื้นที่เสี่ยงภัยต่อการเกิดดินถล่ม ที่ต้องเพิ่มความระมัดระวัง และหลีกเลี่ยงการทำกิจกรรมใดๆ ที่อาจทำให้พื้นที่บริเวณนั้น เพิ่มความอ่อนไหวและเปราะบางจนอาจเกิดเหตุซ้ำ 10. เสียงคำราม แผ่นดินสั่นไหว ก๊าซและควันพวยพุ่ง การปรากฏของแมกมาหรือหินหนืด แผ่นดินไหวที่มาพร้อมกับการปล่อยก๊าซนั้น เป็นสัญญาณเตือนว่าภูเขาไฟกำลังจะปะทุ แมกมาหรือหินหนืดที่หลอมเหลวอยู่บริเวณใต้ผิวโลก กำลังนำความร้อนจากเปลือกโลกขึ้นสู่พื้นผิว หรือในทางกลับกัน แมกมาที่เป็นหินร้อนหลอมเหลวนี้ มีการเคลื่อนไปตามแนวรอยเลื่อนของเปลือกโลกที่อ่อนไหวจนทำให้เกิดแผ่นดินไหว มีแรงดันก๊าซพลังมหาศาล ก่อตัวขึ้นภายในภูเขาไฟใต้พื้นผิวโลก และหากความรุนแรงเพิ่มทวี แมกมาจะปะทุเป็นลาวาออกมานอกเปลือกโลก จากปรากฏการณ์ดังกล่าว นับเป็นสัญญาณเตือนที่มีเวลาเพียงพอ ให้เตรียมตัวป้องกันและการอพยพเคลื่อนย้าย ท่านคิดว่าสัญญาณเตือนภัยจากธรรมชาติข้างต้น เราสามารถใช้เทคโนโลยีอวกาศที่เป็นเสมือนดวงตา คอยเฝ้าระวังทุกอาณาบริเวณของผืนแผ่นดิน บนผิวโลกร่วมกับ Machine Learning สร้างการวิเคราะห์แบบจำลองทางคณิตศาสตร์ ผสานกับสัญชาตญาณให้กลายเป็นรูปแบบการแจ้งเหตุภัยพิบัติจากธรรมชาติ ที่หลากหลายได้มากน้อยแค่ไหน จิสด้าอยากชวนให้เราลองมาคิดนอกกรอบ และร่วมเสนอแนวคิดกัน